เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดตัวที่แบบดูแลรักษาดีกว่า ดูแลรักษาลูกยาง ตัวนั้นก็คือ wd-40 แต่ไม่ใช่อันนี้นะ ถ้าพูดถึง wd-40 หลายๆคนอ่ะ อาจจะแบบเฮ้ย อันนี้ขึ้นมาในหัว แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้คือห้ามใช้กับพวกยาง หรือพลาสติก มันจะมีตัวเฉพาะของมัน ตัวนี้คือแบบใช้แบบใช้ป้องกันสนิม คลายสนิมทั่วๆไป อย่างที่บอกใช้ทำความสะอาด พวกฮาร์ดแวร์ พวกน็อตอะไรอย่างนี้ได้ ถ้ามันเป็นสนิมใช่ป่ะ แต่ตัวเนี้ยไม่ได้ใช้บอกละ เคยบอกแล้วว่าอย่าเอามาเป็นน้ำยาหล่อลื่นนะ มันไม่ใช่ เพราะว่าพอใช้ไปสักพักอะมันจะแห้ง แล้วมันแบบ มันเหมือน มันล้างพวกน้ำยาที่เคลือบของลูกปืนหมดเลยอะ ก็เลยถ้าใช้ตัวนี้ทำความสะอาดแล้วควรหยอด น้ำยาหล่อลื่นเข้าไปด้วย อึ๊บ เดี๋ยวเรามาพูดถึงนี้ดีกว่า แผ่นที่เป็นระบบ bushing นะ อันนี้คือแผ่นของจีลี่เนี่ยแหละ จีลี่ แผ่นจีลี่หรือกีลี่ป่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกไงกันบ้าง ก็คือแผ่นจีเนี่ยแหละ หรือแบบแผ่นไหนก็ได้อะที่เป็นระบบ bushing เป็นลูกยางอะอยากจะแนะนำตัวนี้เลย wd-40 specialist ที่มันเป็น silicone อะตัวนี้มันใช้แล้วมันอารมณ์เหมือนแบบเป็นโลชั่นคอยเคลือบบำรุงรักษาไอ้ลูกยาง คือลูกยางของไอ้จีลี่เนี่ยคือแผ่นเนี้ยได้มามันเป็นมือสองใช่ป่ะ แล้วตอนเล่นอะปกติเล่นแต่แผ่นของ cover ที่เป็น CX เป็นลูกยางเหมือนกัน แต่พอมาเล่นจีลี่แล้วบอกเฮ้ยทำไมลูกยางมันแบบแข็งจัง แต่แบบไม่อยากซื้อลูกยางเปลี่ยนอะกะว่าแบบไม่ค่อยได้เล่นบ่อย เอาพอเล่นได้ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอาตัวนี้มาลองฉีดดู ปรากฏว่ามันทำให้ ลูกยางเนี้ยนิ่มขึ้นอะ มันรู้สึกแบบเอ้ยลูกยางมันมีคุณภาพมากขึ้น อาจจะไม่ได้จับแล้วแบบเฮ้ยมันนิ่มขึ้นหรืออะไรขนาดนั้นนะ ถ้าใครใช้ บอร์ดที่เป็น bushing เนี่ยก็แนะนำเลยตัว silicone ตัวนี้ คือมันดีกว่าพวกจาระบียังไงรู้ไหม คือ มันแกะออกใช่ไหม แล้วมันก็จะมีเนี่ยไอตัวหลอดเนี่ย มันเรียกว่าหลอดว่าไม่รู้นะ แล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งรื้อหรอก ถ้าตรงไหนมันมีเสียงใช่ไหมก็ฉีดไปเลย ข้างบนข้างล่าง เนี่ย ข้างบนแล้วก็ข้างล่างตรง bushing อะนะ แล้วคือตัวเนี้ยมันใช้กับยางได้ มันก็จะแบบดูแลรักษาได้ยาวสบาย เพราะว่าบางคนเอาน้ำมันอื่นอ่ะ บางทีก็ไม่รู้ว่ามันแบบใช้กับยางได้จริงไหม แต่ตัวเนี้ยแบบใช้ได้แน่ๆ 100% หลังจากลองเล่นมาเดือนหนึ่งแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ รู้สึกแบบเฮ้ยแผ่นนี้เล่นดีเลยแหละ จากตอนแรกแบบไม่ได้ชอบอะเลยแบบเฮ้ยใช้ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ อยากจะมาลองแนะนำก็ตัวนี้เลย degreaser คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เอาไว้เช็ดคราบจารบีคราบมันต่างๆ พอดีแบบไม่ได้มีวิดีโอถ่ายให้ดูเพราะพวกนี้คือแบบล้างมาหมดแล้วอ่ะก่อนที่จะได้ตัวพวกนี้มา เดี๋ยวไว้ ถ้ามันเคลอะๆหรือแผ่นของเพื่อนหรือใครที่มีจารบีเละๆเลยนะ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ฉีดทำความสะอาดให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวฉีดเนื้อของมันให้ดูกันแหละ เนื้อมันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นเนื้อโฟมอย่างนี้เลย ฉีดทิ้งไว้สักพักนึง มันก็จะค่อยๆแบบเหมือนแบนลงอ่ะ เนี่ย แล้วเราก็เอาผ้าเช็ดหรือไม่ก็แบบล้างออกด้วยน้ำอะไรอย่างนี้ แผ่นนี้จริงๆตอนแรกได้มาก็สีแบบสีเทาเลย เลยเอาอันเนี้ยฉีดแล้วก็แปรงขัดๆนี่ก็ขาวขึ้น ที่ ลองอีกตัวก็ตัวนี้เลยสเปรย์จาระบี คือตัวเนี้ยมันใช้กับเหล็กอย่างเดียวนะ อย่าเอาไปฉีดพวกยางนะ ถึงบอกว่าแบบเฮ้ยเรามีน้ำมันหล่อลื่นไม่ใช่น้ำมันมีอยู่ขวดนึงฉีดมันทุกที่เลยตรงเป็นยางหรืออะไรก็ฉีดได้ไม่ใช่นะ คือมันจะมีเฉพาะของมัน ตัวอย่างเช่นตัวเนี้ยฉีดลูกปืนได้แต่ก็ไม่ใช่สำหรับลูกปืนสเก็ตบอร์ดทุกอันนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ คือตัวเนี้ยมันจะหนืดกว่าพวกน้ำมันจักร แต่ก็ไม่หนืดเท่าพวกจาระบี เพราะบางทีบางคนเห็นเอาจาระบีโบกเข้าไปในลูกปืนเลย แล้วคือแบบมันเหนียวอ่ะ มันคือเล่นแล้วแบบแทนที่จะลื่นทีนี้มันกลายเป็นแบบมันติดอ่ะ ลูกปืนมันไม่ได้กิ้งแบบธรรมชาติ เพราะแบบใส่เยอะไป ก็เลยถ้าใครอยากจะใช้ อย่างอื่นที่ไม่ใช่น้ำมันจักร ข้อดีของมันคืออะไรว่าตัวเนี้ยฉีดแล้วมันไม่เยิ้มอ่ะ ฉีดแล้วมันเหมือนคล้ายๆพวกโฟมอ่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ขนาดแบบเหมือนโฟมนะ มันคือประมาณกลางๆอ่ะ มันคือฉีดแล้วมันก็จะเป็นคราบสีขาวๆ แต่มันจะเกาะติดอยู่ตรงนั้นเลย มันจะแบบไม่ได้ไหลออกเหมือนน้ำมันจักร แต่ข้อเสียของมันคือแบบอ่ะ พอมันมีความหนืดขึ้นปุ๊บ มันก็จะเหมือน เก็บฝุ่น นี่ลองเล่นมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วแบบพื้นแถวบ้านคือฝุ่นเยอะมาก มันก็จะหน้าตาเป็นประมาณอย่างเงี้ย แต่มันไม่ต้องคอยหยอดบ่อยเหมือนน้ำมันจักรไง แล้วจะบอกว่าตัวนี้ถ้าจะใช้อยากแนะนำให้ใช้กับพวก bearing ลูกปืนเนี่ยที่มีฝาปิด เพราะอย่างที่เห็นนะฝุ่นมันเกาะถ้าเราเอาไปใช้กับตัว bearing รุ่นที่มัน อย่างเช่นของไอ้บอนสันล้อ ที่เคยให้ดูไปใน EP 1อ่ะเนี้ยตัวนี้มันไม่มีฝาปิดไงของยี่ห้อเนี้ยรุ่นนี้นะ มันไม่มีฝาปิดถ้าฉีดนี้ไปฝุ่นมันก็จะเกาะเยอะอะ ถ้าใครใช้พวกbearing ปกติที่มีฝาปิดเนี้ย แกะฝาของมันออกมาแล้วก็ฉีดไปที่ลูกปืนเลย รับรองใช้หมุนได้ยาวๆอ่ะ อย่าลืมนะใครใช้ พวก bushing เนี่ยแนะนำเลยตัวนี้ แล้วก็ใครอยากคอยรื้อทำความสะอาดบ่อยๆ แล้วแบบรำคาญพวกคราบเหนียวก็นี่ ตัวนี้เลย degreaser จริงๆมันใช้กับพวกรถยนต์อะไรได้หลากหลายเลยนะ แล้วก็ตัวนี้เอาหยอดพวก bearing ได้ แต่ก็ ที่บอกนะ มันอาจจะมีฝุ่นติดน้อย หรือใครมี ตัวไหน หรือใครใช้ตัวไหนอยู่อยากให้เอามาลองหรือแบบ อยากแนะนำก็พิมพ์คอมเมนต์กันได้ โอเคนะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวมีอะไร น่าสนใจหรือแบบ น้ำยาตัวไหนเจ๋งๆก็เดี๋ยวเอามาแนะนำอีก อ๋อ จะบอกอันเนี้ยทำความสะอาดนี้ได้ด้วยนะ แผ่นข้างบนเนี่ย กี้ลองฉีดไปอยู่ ฉีดแล้วก็แปรงขัดๆผ้าเช็ดๆก็ดูก็ เนี่ย ใหม่อยู่นะ เพราะว่าเห็นบางคนใช้เป็นเหมือนโฟม พวกโฟมเช็ดรองเท้าใช่ป่ะ คือเคยลองตัวนั้นแล้วเหมือนกันไอ้โฟมที่ทำความสะอาดรองเท้าเอามาฉีดเงี้ย แล้วก็ พอเล่นเล่นไปใช่ป่ะ มันเหมือน มันเกิดฟอง มันทำให้ลื่นอะทำให้กริบเทปลื่นอะ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่เป็นนะ ตัวนี้มันลบคราบมันคราบอะไรอยู่แล้วไง มันเกาะเท้าดีอะมันไม่ได้ลื่นเหมือนพวกน้ำยาทำความสะอาดรองเท้า ก็ลองไปดูกันแค่นี้แหละ